สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณกอเพชรนะคะ ที่จะส่งมอบไม้เท้าให้กับสะพานบุญอีกท่านหนึ่งที่มารับ ไม้เท้าไปบริจาคนะคะ ป๋าเจอแสง ย้อนแสง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะคะ คุณกอเพชรวันนี้มีส่งมอบไม้เท้าให้กับสะพานบุญไปส่งที่ไหนคะ
ให้กับคุณตังครับ
ค่ะ
จะเป็นสะพานบุญเป็น ช่วยเหลือได้เยอะมากครับ ตั้งแต่แรกๆแล้ว ต้องเชิญสอบถามคุณตังได้เลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มารับไม้เท้าจากคุณกอเพชรไป
ครับ
บริจาคที่ไหนคะให้กับ
ที่วัดครับ
คน ค่ะ แต่ยังไม่ได้ระบุนะคะว่าที่ไหนโอเคพอดีอันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจบุญเขา
ใช่ครับ
ร่วมสนับสนุนมา
ร่วมสนับสนุนนะคะทำให้แก่อุทิศส่วนกุศลให้แก่เพื่อนที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่จะ
งั้นขอบคุณคุณต่างมากนะคะ ที่ช่วยเป็นสะพานบุญให้อีก
ได้ครับยินดีครับ
ท่านหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณกอเพชรมีอะไรพูดต่อไหมคะ
ก็รู้สึกมีความสุขเหมือนเดิมครับที่ได้ทำขอเชิญชวนทุกคนออกมาทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
ค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเรามีคลิปจากตอนนี้ไปจากคุณตังไป บริจาคให้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเอาลงภาพให้ดูนะคะ ขอบคุณนะทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องไม้เท้าช่วยเดินคุณกอเพชรนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ให้ยายนะไป ไม้เท้าไปให้ยายกัน ครับ ไปไม้เท้ามาให้ยาย
ไหน
ยายครับ
ยายยายเดินออกไปสิ
ไม้เท้าให้ยาย
ไม่ต้องถือนะตะวัน ไปไหมทางให้ยายดูให้ยายแล้วมายายทำท่ารับไป อยู่ให้ยายลูก เออดึงมา
ยายเอาไม้เท้าให้ วายุเอาไม้เท้าให้ยายนะ เดี๋ยว
ไปเดินเข้าไปสิเดินไป
อุ้ยหล่น
อยู่ให้ยายลูก
นี่
อ๋อมันลุกได้เลย
เอาวายุเอามอบให้ยาย
ยายมองกล้องนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เออ นี่แหละมันต้องอย่างนี้แหละ
ครับ
เท้าอะยาย
ให้คนเจ้าของที่ทำไม้เท้า อายุมั่นขวัญยืน ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เดินได้คล่องแคล่วโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาเบียดเบียนเลย ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะ